สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยมาแนะนำนะครับเมื่อกรณีที่เราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องมือเนี่ยอย่างเช่น ถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าก็พวกเครื่องทำน้ำอุ่นตู้เย็นหรือว่าเครื่องซักผ้าอะไรมันจะมีไฟรั่วนิดๆนะครับบางทีมันอาจจะจี๊ดๆนะครับหรือว่าวันนี้เนี่ยมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นเครื่องมือนะครับอย่างเช่นเครื่องมือของเราอย่างเลื่อยฉลุไฟฟ้าเนี่ยเจอบ่อยนะครับมันจะยิ่งหน้าร้อนหน้าฝนอย่างเงี้ยมันมีความชื้นนะครับในอากาศความชื้นสัมผัสสูงมันมีโอกาสได้ที่ไฟฟ้าเนี่ยมันจะรั่วมานิดหน่อยแต่ว่ามันก็จะไม่ได้เป็นอันตรายอะไรมากหรอกครับแต่มันจี๊ดๆแล้วก็ดูแล้วน่ากลัวแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาในเบื้องต้นกันครับ ครับก่อนอื่นที่เราจะไปเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับปกติสมัยใหม่นะครับสายไฟบ้านเราก็จะมี2รูปกติอย่างนี้แล้วเขาก็จะให้สายตรงนี้ฮะรูตรงนี้คือจะเป็นรูของ กราวหรือว่ากรณีที่ไฟรั่วเนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นสายกราวใส่ต่อเข้าไปแต่บ้านสมัยเก่าอาจจะไม่มีอาจจะมี2รูนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเครื่องตัวเจ้าสายตรงนี้สัญลักษณ์เขาจะเป็นสีอะไรกันนะครับ ครับเดี๋ยวผมมายกตัวอย่างของมากิต้าก็ได้ครับเครื่องเจียวของเขานะครับปกติเขาก็มี2สายเหมือนกันฮะสายไฟบ้านเราก็เรียกสายดินอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับสายแต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าสายกราวหรือว่าไฟรั่วเนี่ยเขาจะมีเส้นนี้มาให้อีกเส้นหนึ่งสัญลักษณ์เขาจะเป็นสีเขียวเหลืองแบบนี้นะครับเขียวเหลืองก็คือ เมื่อมีการไฟรั่วนะครับตรงนี้เขาจะต่อลงดินไปเลยต่อตรงคือมันจะไม่วิ่งเข้าหาตัวเรามันจะวิ่งลงดินนะครับดังนั้นทุกบ้านสมัยใหม่เขาก็จะมี3รูนะครับก็คือสายที่เราใช้ปกติลายหรือว่านิวตันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ2เส้นนะครับเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเรียกว่าสายกราวก็คือเสียบเข้าไปแต่ถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องมือหลายเครื่องมือผมให้ดูอันนี้มากิต้าก็ทำแบบนี้มา2รูแต่ว่าอันนี้มาสำหรับ หนีบเข้าไปกรณีมีไฟรั่วเล็กน้อยมันก็จะไม่มาดูดเรานะครับก็จะไม่จี๊ดจี๊ดเดี๋ยวไปดูเครื่องใช้ตัวอื่นกันนะครับ ครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ มีโลหะนะครับเวลาเราจับและโดนโลหะเป็นอย่างนี้นะครับต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีปลั๊กปกติจะให้มา2ถ้าบางทีอย่างสมัยก่อนถ้าเขาให้ปลั๊กยื่นมา3ขาแล้วถ้าใครไม่มีก็ต้องไปหักออกแต่สมัยใหม่เนี่ยถ้าเป็นปลั๊กเนี่ยฮะปลั๊ก2ตาเนี่ยเขาก็จะมีรูแบบนี้ให้1รูนะครับรูตรงนี้แหละครับก็คือสำหรับสายกราวสำหรับเราต่อเข้ากับสายที่เขาเรียกว่าสาย กราวกันไฟรั่วเนี่ยแหละครับช่วยได้ หรือว่าจะเป็นอย่างเงี้ยทุกเครื่องมันจะมีนะครับกรณีที่เป็นเนี่ยฮะ เขาจะมีตัวเนี้ยเอาไว้ตรงเนี้ยก็คือสายกราวหรือว่าสายดินนะครับสำหรับ ไฟรั่วนะครับเนี่ยฮะทุกเครื่องเลยนะครับที่เป็นโลหะ ครับแต่ก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเช่นอย่างเงี้ยฮะโต๊ะเลื่อยตรงนี้เขาเป็น body เขาเป็นพลาสติกนะครับเขาก็จะไม่ให้เขาก็มั่นใจว่าตรงนี้นะครับมอเตอร์ กับตัวพื้น top เนี่ยเป็นโลหะจริงแต่ว่าตัวนี้เป็นพลาสติกเขาก็จะไม่มี ไฟที่เป็นลักษณะสายดินมาให้นะครับนะฮะหรือว่าไปดูแบรนด์อื่นนะครับ ครับอย่างนี้บอส 10XC ก็ไปให้มาอย่างเงี้ยก็จะไม่มีเพราะว่าตัวเขาจะเป็นพลาสติกเช่นกันนะครับนะฮะตัว top เป็น body จริงแต่ว่ามอเตอร์ไม่มีผลอะไรนะครับหรือว่าอันนี้จะเป็นผมให้ดูตัว ของสเตเล่ก็เหมือนกันนะครับสเตเล่ปลั๊กก็ให้มาเป็นปลั๊กกลมแต่ว่าไม่มีตัวรองรับสายดินนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาเป็นพลาสติกนะครับ ครับแต่ถ้าเป็น scroll saw หรือว่าเครื่องเลื่อยฉลุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมื่อก่อนผมจะหน่ายนะครับเจ็ต จะมีปัญหาว่ามีไฟรั่วออกมาที่พื้นตรงนี้เจ็ต เจมามากิต้าอะไรอย่างเงี้ยจะมีอยู่เรื่อยๆเป็นบางระยะ อย่างวันนี้เนี่ยมีลูกค้าถามมาว่ามีไฟรั่วอยู่นะครับที่พื้นนะครับ ของเจมานะครับก็ไม่ใช่เรื่องปกติผิดปกติใดๆนะครับมันอาจจะมีบ้างแต่ก็ไม่ได้บ่อยนะครับแต่ถ้ามีก็เป็นไปได้เพราะว่าอาจเกิดความชื้นนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมา ช่วยกัน แก้ปัญหาในจุดนี้ว่าเราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับ อย่างเงี้ยฮะตรงนี้ เนื่องด้วยทั้งตัวเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็น โลหะทั้งตัวนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นเหล็กหล่อแล้วก็พื้นเนี่ยก็เป็นแต่พื้นเป็นอลูมิเนียมนะครับอย่างนี้เหล็กหมดเลยเหล็กหล่อขาดังนั้นโอกาสที่เมื่อมีความชื้นนะครับ ก็อาจจะมีไฟที่เล็ดลอดมาบ้างบางส่วนนะครับแต่ว่ามันไม่ได้รุนแรงอะไรบางทีเราไปสัมผัสมันจะจี๊ดจี๊ดอย่างเงี้ยจี๊ดจี๊ดอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าก็เอาเป็นว่ามันก็ดูทำให้ท่านตกใจนะครับแล้วก็ไม่สบายใจด้วยดังนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเราจะทำไงให้สายดินหรือว่าเราต่อสายกราวไปได้ยังไงเดี๋ยวผมดึงปลั๊กออกมาก่อนปลั๊กของเขาก็เหมือนกันนะครับเป็นปลั๊กกลมแบบนี้แล้วตรงนี้เขาก็มีชุดกาวทีนี้ตรงนี้เนี่ยจริงๆในนี้นะครับเขามี3สายนะครับสายที่ผมบอกสายลาย หรือว่าสายที่เนี่ยฮะในบ้านเนี่ยครับ2สายปกติแล้วก็จะมีสายกราวเดี๋ยวผมไล่สายมาให้ดูนะครับผมจะถอดให้ดูข้างในก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวผมถอดให้ดูระบบข้างในนะครับระบบข้างในเนี่ย ตรงนี้เป็นสายที่ออกมานะครับก็จะมี3สายที่ผมบอก สายไฟบ้านเราก็จะมีสายสีน้ำตาลแล้วก็สายสีฟ้าใช่ไหมครับ2สายแล้วก็จะมีสายเนี่ยครับเนี่ยฮะเขียวเหลือง เขียวเหลืองนี่แหละครับก็คือสายที่ว่ากรณีมีไฟรั่วไฟดูดหรือว่าเป็นพวกตู้เย็นหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็จะมีให้นะครับตรงนี้เป็นสายตรงนี้เขาก็จะเดี๋ยวดูนะครับไล่ผมไล่สายไปเนี่ยครับสีเขียวเหลืองนะครับเนี่ยเขาก็จะไปหนีบกับตัว โลหะเนี่ยครับของเครื่องกรณีที่มีไฟบางส่วนหรือว่าช่วงที่มีความชื้นในช่วงที่อากาศชื้นๆเนี่ยมันอาจจะมีไฟที่สามารถเล็ดลอดมาจากมอเตอร์ได้แต่ตรงนี้มอเตอร์ตรงนี้ตัวเตอร์ตัวเล็กนะครับก็ไม่ต้องกังวลมันก็ อาจจะมาจี๊ดๆที่เรานะครับดังนั้น ถ้าเกิดเราผ่านเข้ามาแล้วก็มาออกที่ตัวสายตรงนี้ได้นะครับ ก็จะจบปัญหานี้ก็จะหมดไปนะครับครับวิธีที่จะแก้ปัญหาสมมติปลั๊กที่บ้านท่านนะครับมี3รูและ3รูนี้หมายถึงตรงหัวปลั๊กของท่านก็ต้องเป็นมีสายดินอยู่ในนี้หมายถึงสายเขียวเหลืองวิ่งอยู่ในนี้เช่นกันนะครับแล้วก็ไปที่ไฟของบ้านท่านที่บ้านท่านจะต้องมีสายเขียวเหลืองมีหลอดกราวหรือว่า กราวลงดินนะครับก็แก้วิธีโดยการเนี่ยครับเอาตรงนี้นะครับเพิ่มเติมเข้าไปก็คือสมมุติท่านหาอะแดปเตอร์ที่เป็นเหล็กหรือว่า ปลั๊กกลมเสียๆก็ได้ครับเสียบเข้าไปเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตัด แล้วก็เสียบเข้าไปในนี้นะครับเป็นอะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับอันนี้4มิลนะครับหรือบางที แต่อันนี้ก็เป็นการดัดแปลงแล้วกันนะครับเนี่ยบางทีน็อตแล้วก็ตัดเศษแต่ว่ามันเป็นการแก้ปัญหานะครับมันก็มีไอ้ปลั๊กแบบนี้สำเร็จรูปขายจำหน่ายกันนะครับที่ผมขออนุญาตภาพจากในพันทิปนะครับเขาจะเป็น หัวเสียบแบบนี้นะครับเนี่ยในรูปเลยนะครับเขาเสียบเข้าไปกับปลั๊กกลมเรานี่เลยครับเป็นอะแดปเตอร์แล้วก็เสียบเข้าไปใน ปลั๊กที่บ้านเราอีกทีหนึ่งอย่างที่ผมบอกแต่นั่นหมายถึงว่าปลั๊กกลมปลั๊กของท่านจะต้องมีไฟสายดินด้วยนะครับ ครับหรือถ้าท่านเป็นบ้านสมัยเก่าจะไม่มีสายกราวหรือว่าสายดินเนี่ยท่านก็ทำได้เองนะครับก็คือเอาตัวสายเนี่ยนะครับจ้ำเข้ากับตัวสายเขียวเนี่ยก็ได้ครับเสร็จแล้วถ้ามีโอกาสไฟรั่วมาท่านต่อเข้าไปลงดินไปเลยนะครับตัวนี้ฮะ ลงดินหมายถึง เป็นท่อเหล็กนะครับยาวสัก2 ฟุต 3 ฟุตหรือว่าไปซื้อตามโฮมโปรหรือว่าร้านไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกกาวหลอดตอกลงไปแล้วก็เอาตรงนี้ครับปลายสายเนี่ยจ้ำพอไฟมันเกิดการรั่วมันก็จะวิ่งลงดินเลยนะครับก็จะไม่ผ่านตัวเราเนี่ยลงดินให้ตรงให้เร็วที่สุดนะครับท่านก็อาจจะเดินได้ด้วยตัวเองหรือว่าลอง search เข้าไปดูใน YouTube ครับมีหลายคนทำไว้ครับการทำสายลงดินนะครับครับหรือว่าถ้าเดินข้างในยุ่งยากเนี่ยครับเหน็บกับตัว ที่เป็นโลหะนะครับข้างๆแล้วก็ไขเอาไขควงไขเข้าไปนะครับเนี่ยครับแบบนี้นะครับ ไฟรั่วก็จะวิ่งลงไปแล้วเราก็เอาตรงปลายสายเนี่ยนะครับต่อเข้าไปกับ กาวหลอดหรือว่าสะลงดินไปเลยนะครับตัวนี้ครับมันก็พอไฟเกิดการรั่วมันก็จะวิ่งเข้านี้แล้วก็ลงดินไปมันก็จะไม่มีไฟมารั่วที่เรานะครับ ครับวิธีการนี้ก็ใช้ได้กับทุกเครื่องมือเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น เครื่องซักผ้าหรือว่าพวกเครื่องมือต่างๆอย่างเช่นสโกซอหรือว่าเครื่องฉลุเนี่ยเป็นกันหลายหลายเครื่องนะครับเมื่อก่อนนี้เจ็ตเนี่ยเป็นเกือบทุกตัวแต่เราก็แก้ปัญหาให้ลูกค้าไปนะครับลองดูครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม